สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน วันนี้บลจ.เกียรตินาคินภัทรนะคะ ได้รับเกียรติจากทาง WealthMagik ให้มาแนะนำการลงทุน ในกองทุนหุ้นต่างประเทศนะคะสำหรับกองทุนที่2นะคะก็คือกองทุนเปิด KKP Global Impact H หรือว่าตัวย่อก็คือ KKPG Impact H นะคะ กองทุน KKPG Impact H ก็จะเป็นกอง Feeder Fund ที่ลงทุนในกองทุน Master Fund ก็คือ Wellington Global Impact Fund นะคะ โดยลงทุนไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV แล้วก็เป็นกองที่มีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า 90% นะคะ กองหลักก็จะลงทุนในธุรกิจทั่วโลกที่สร้างผลิตภัณฑ์บริการที่สร้างผลกระทบทางด้านบวกให้กับโลกนะคะ แล้วก็จะต้องควบคู่ไปกับการสร้างโอกาสรับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีในบริษัทนั้นๆด้วยค่ะ จุดเด่นของกองนะคะ ก็เป็นการลงทุนในบริษัทที่แก้ปัญหาให้กับโลกนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคทำให้ธุรกิจเนี่ยของบริษัทที่เราไปลงทุนเนี่ยมีความยั่งยืน แล้วก็ทีมบริหารนะคะ มีนักวิเคราะห์กว่า 30 คนในการ support ข้อมูลนะคะ สิ่งที่พิเศษก็คือ Wellington จะมีนักวิเคราะห์สำหรับ Sustainable Investment โดยเฉพาะ แล้วก็กระบวนการคัดเลือกนะคะ ก็จะเป็นการคัดเลือกบริษัทที่สร้างผลกระทบทางบวกชัดเจน จะต้องวัดผลได้ แล้วก็จะเน้นการสร้างผลตอบแทนที่ดีคู่กันไปด้วย ทีนี้ถ้าพิจารณาธีมการลงทุนนะคะ ผลกระทบทางด้านบวกเนี่ย มันก็จะมีธุรกิจที่ช่วยแก้ปัญหาด้านความจำเป็นพื้นฐานนะคะ เช่น ธุรกิจการพัฒนาด้านการแพทย์ หรือว่าธุรกิจที่ช่วยพัฒนาและเสริมสร้างผู้คน ยกตัวอย่างเช่นการเพิ่มความปลอดภัยในชีวิต บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Cyber Security เป็นต้นนะคะ หรือว่าธุรกิจที่ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่ทำพลังงานสะอาดเป็นต้นค่ะ ถ้าดูน้ำหนักตามภูมิภาคนะคะ เทียบกับ Benchmark คือ MSCI ACWI เนี่ย จะค้นพบว่า Overweight ทาง Emerging Market แล้วก็ทางยุโรปนะคะ เพราะว่าจะเป็นภูมิภาคที่มีธุรกิจที่สร้างผลกระทบทางบวกได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าดูหุ้นในพอร์ตเนี่ย ก็จะมีน้อยตัว กว่า GNP ที่เมื่อกี้ได้แนะนำไปแล้วนะคะ ก็จะมีหุ้นอยู่ที่ประมาณ 50-70 ตัวนะคะ น้ำหนักของแต่ละประเทศหรือแต่ละภูมิภาคเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้เซตไว้ มันจะผ่านการกระบวนการคัดเลือกอย่าง บริษัทที่สร้างผลกระทบทางด้านบวกค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นสัดส่วนที่เห็นอยู่นะคะ ถ้าดูจากหน้าหุ้นนะคะตัว Top 10 เราอาจจะไม่คุ้นชื่อสักเท่าไหร่ เพราะว่าสัดส่วนของหุ้นในพอร์ตส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่มี Market Cap ขนาดกลางและเล็กที่มีศักยภาพในการเติบโตนะคะ ข้อดีก็คือว่าทำให้เราสามารถที่จะถือกองนี้ควบคู่ไปกับกอง Global Equity อื่นๆที่เน้นถือหุ้นตัวใหญ่ได้ แล้วก็เป็นการช่วยกระจายความเสี่ยงได้ค่ะ ทีนี้มาดูผลการดำเนินงานนะคะสำหรับตัว KKP GIMPACT-H พอดีเพิ่งเป็นกองที่เพิ่งเปิดดำเนินงานในปีนี้เราจึงมาพิจารณาจากผลการดำเนินงานของกอง Master Fund นะคะก็ ถ้ามองย้อนหลัง 1 ปีนะคะกอง Master Fund สามารถทำผลตอบแทนได้ 30.2% เทียบกับ Benchmark ก็คือ MSCI ACWI ทำผลตอบแทนได้ 27.4% นะคะหรือถ้ามองย้อนหลังไป 3 ปี ตัวกอง Master Fund นะคะสร้างผลตอบแทนได้ 17.3% เทียบกับ Benchmark คือ MSCI ACWI สร้างผลตอบแทนอยู่ที่ 12.6% ก็จะเห็นว่าสามารถสร้าง Alpha ได้อยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผลการดำเนินงานในอดีตก็ไม่ใช่สิ่ง ยืนยันผลการดำเนินงานในอนาคตนะคะนักลงทุนก็สามารถที่จะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวนซึ่งมีอยู่ในเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ หรือจะขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุนของท่านก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณทาง WealthMagik และนักลงทุนที่ให้ความสนใจกับทางบลจ.นะคะ